เน สมบทก่อนสุนทรบานประพานก่อนในลูเอตเรื่องพระเวสสันดรเป็นประเพณีไทยสาวอีสานเขตบ้านพากันสร้างทุกทุกปี นะ เออพุทธการเพิ่นก้าวสี่ขันบอกเราเฮาเจ้าพุทธถือเป็นของบริสุทธิ์เหตุประเพณีบ้านนะมาบัดนี้เจ้าหัวลานสดใสกะสิขอไขตานนาที่เยาวมานพุทธสรีเมเนื้อของตอนสติดนอกของปางสวรรค์สันป่าขันน้ำเจ้าพี่พระอินทร์ ปัญจบุพานิมิตตังคือความตายสีสิ้นในลงสู่เมืองมนุษย์ด้วยว่าบุพมาลาได้เหี่ยวโหยลอยลวง สีและสวงสีมองเศร้าละกายเป็นของเก่าผากาสาของน้องเยาพุทธนีน้องแก้วก็เลยเศร้าว่าคุณมัว นะเออพระเสโทอันคุณมัวไหลออกจากปะกัดจาดอกนี้เอ้ยแทนศิลาท้องเทพก็เกิดแข็งเลยกระดัง ด้วยเหตุนี้แนวอ่างนวลน้องนางจึงตันต่อเมืองมนุษย์มีแต่คนเช่าคนขอเกิดความทุกข์กันเดือดร้อนนั่นนอนในบ่อิ่มเต็ม โอ้ยพี่เอ้ย เลือดสีแดงเลยกลายเป็นสีเข้มเกลือเคยเข้มสีกลายเป็นละคมเฟียนเดือนและดาวสีบ่แกงหน้าผ้าเศร้ามนมองฮะอันว่าพวกพี่น้องเกิดเป็นเราเป็นโกกมียาจกมีคุณนายทาสท่าที่สีใส คุณจังไรคุณกี่ศอกคุณสอพอหลายเล่เหลี่ยมบ่รักษาธรรมเนียมประเพณีป่านด้วยความขานมนุษย์คุณ ความทุกข์จนกับของนานละปีปันเวียนสมองทุกย้อนของสมบัติละมึนคือกองลานนะทุกย้อนพานตีขาทาดสุรายาปินทุกย้อนอยู่ย้อนเจียนทุกย้อนเฮ็ดย้อนสั่งขันพมัวกะให้สวนนะเออมีแต่ทุกข์กันล้วนล้วนป่ามนคาบ่มีไว้เหตุจังสันพุทธดีบ่ขอไลเทพมานีนินเกว บุญสิเมิดก็ตามแล้วขอท่านนำสั่งเอาไม่น้ำปะปีจอมไตองค์อินตาติลาไต อย่าจำไม่ ว่า สูงลง นอนนอน เออพระน้องนางบ่อยากลงไปดอกพระเจ้าพี่อันเมืองมนุษย์สโลกนั่นมันเป็นจังพระน้องนางว่ามันนั่นล่ะมันมีแต่ความทุกข์ความยากความลำบากหาอยู่หากินตัวพระเจ้าค่ะ